คลิปนี้นะคะเราจะไปดูคำแถลงการของ ซี อี โอ BVLGARI นะคะ ว่าเขาโพสต์ถึงลิซ่าว่ายังไง ทำไม เอฟ ซี ของลิซ่าถึงคอมเมนต์กระจายนะคะ โดย ซี อี โอ ของ BVLGARI นะคะ แถลงการผ่าน ไอ จี ส่วนตัวระบุว่า ถึงแม้ว่าลิซ่า brand ambassador ที่ยิ่งใหญ่ของเราจะอยู่ในยุโรป แต่โชคไม่ดีนักที่สถานการณ์โควิดทำให้ต้นสังกัดไม่อนุญาตให้ลิซ่าปรากฏตัวในงานอีเวนต์หรือโชว์ใดๆ แต่เราจะทำให้มันเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้แน่นอน หลังจากนั้นนะคะบอกเลยว่าคอมเมนต์ถล่มเลยทีเดียวนะคะ ตามสื่อหรือกระทู้ต่างๆ ส่วนมากจะออกแนวโจมตี วาย จี ซะมากกว่า เดี๋ยวเราไปดูคอมเมนต์ของชาวเน็ตบางส่วนดีกว่านะคะ ว่าเขาว่ายังไงกันบ้างนะคะ คอมเมนต์ที่หนึ่งนะคะ เขาบอกว่าเป็นเหตุผลที่ลิซ่าไม่ได้ถ่ายแคมเปญล่าสุดร่วมกับเซนเดอา ลินลี่ และวิตอเรียด้วย คอมเมนต์ที่สองบอกว่าสำหรับ วาย จี ทำไมลิซ่ามันต้องมีข้อยกเว้นตลอด นี่ไม่เข้าใจการกระทำของค่ายจริงๆ คอมเมนต์ที่สามบอกว่า member คนอื่นออกงานได้หมดที่คนเยอะๆไม่ว่าจะเป็น Met Gala Fashion Week แต่ทำไมของลิซ่ากลับไม่ได้ทั้งๆที่ลิซ่าก็บอกเองว่าฉีดวัคซีนครบแล้ว คอมเมนต์ที่สี่นะคะ บอกว่าเหมือนโพสต์กดดัน วาย จี เล็กๆ ว่ากำลังเยอะสิ่งอ่านแล้วยังไม่โอเคเลยตอนที่เห็น คอมเมนต์ที่ห้านะคะ บอกว่าคือถ้า member คนอื่นไม่มีงานในยุโรปก็เข้าใจได้ แต่นี่ member คนอื่นๆก็มีงานในยุโรป แถมอีเวนต์ก็ในลักษณะคล้ายกัน คอมเมนต์ที่หกบอกว่า วาย จี ต้องมีคำตอบนะ คอมเมนต์ที่เจ็ดบอกว่าอาการหนักแล้วนะ วาย จี ไม่รู้ว่าเพราะสาเหตุอะไรที่เขาออกมาประกาศแบบนี้รู้ตัวไหมเขาประชด คอมเมนต์ที่แปดนะคะ บอกว่าเหนื่อยละงานนี้ วาย จี โดนระเบิดเต็มๆ แต่น้องก็โดนสะเก็ดระเบิดไปด้วย ต่อไปใครจะจ้างงานลิซ่าต้องพิจารณาเรื่องนี้เหมือนกัน วาย จี ทำแบบนี้ไม่มืออาชีพเลย คอมเมนต์ที่เก้าบอกว่าไม่ใช่ครั้งแรกที่คนจ้างออกมาพูดเกี่ยวกับ วาย จี มีปัญหากับการทำงานให้ลิซ่าหลายครั้งมาก คอมเมนต์ที่สิบบอกว่าถึงจะเป็นคนมองบวกแค่ไหนสิ่งที่ วาย จี ปฏิบัติต่อลิซ่ามันคิดดีไม่ได้เลย ล่าสุดนะคะ แม่บาจีนนะคะ เดือดโดยเขาได้โพสต์เอาไว้ แปลเป็นภาษาไทยก็ประมาณว่าทำไมกิจกรรมของศิลปินคนอื่นใน วาย จี ถึงไม่ถูกจำกัด ในขณะที่บริษัทจำกัดกิจกรรมของลิซ่ามาตลอด แล้วแฟนคลับของลิซ่าคิดว่ายังไงกับคำแถลงการของ ซี อี โอ BVLGARI คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะ